สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า พี่ๆ น้องๆ ทุกคน พี่น้อง มื้อนี้จะพาเข้าครัวอีกเด้อจ้า มื้อนี้พ่อครัวของเฮาจะมาเฮ็ดกับข้าวเด้อจ้า มาเฮ็ดอาหารให้กินกันอีกเด้อจ้า มื้อนี้โชว์ฝีมือให้อีกละ มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเด้อจ้า มื้อนี้ก็จะมีหลายขั้นตอนอยู่จ้าพี่น้อง ก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้ แต่ต้องมารอตอนสุดท้ายเด้อจ้าว่าสิแซ่บบ่จ้าพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นที่เพิ่นเอิ้นว่าสลัดโรลหม้อไฟเด้อจ้าพี่น้อง เขาเรียกว่าสลัดโรลหม้อไฟเด้อจ้า เพิ่นก็ได้สูตรมา เพิ่นก็เลยมานั่งเฮ็ดเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวจะสิพามาเบิ่งเด้อจ้า ขั้นตอนเพิ่นเฮ็ดเด้อจ้าพี่น้อง จ้า อันนี้เพิ่นก็จะมีผักแครอทมาเตรียมไว้เด้อจ้า ห่อ แล้วก็ผักกาดเราก็เอาไปต้มให้มันสุกก่อนเด้อจ้า แล้วก็เอาหมูมาวางเด้อจ้า แล้วเราก็เอาเห็ดมาวางเด้อจ้า แล้วก็เราก็เอาแครอทมาใส่ หรือว่าอันนี้เพิ่นเอาใส่แครอทนำเด้อจ้าพี่น้อง มันก็จะม้วน ม้วน ม้วนงามๆ จ้ะ ประณีตแฮงจ้ะ ม้วน เพิ่นก็จะค่อยๆ เฮ็ดเด้อจ้าพี่น้อง เพิ่นจะค่อยเฮ็ดเด้อจ้า <laughs> ปานผู้หญิงเฮ็ดเอาโลดเนาะจ้ะ แม่บ้านก็เฮ็ดบ่เก่งคือเพิ่นดอกเด้อจ้ะ แม่บ้านทอดหมูทอดไข่ต้มไข่ก็แล้วเด้อจ้า <laughs> บ่ได้มานั่งเฮ็ดคือคุณชายเด้อจ้า เพิ่นหั่น เพิ่นม้วนแล้วเพิ่นก็จะมาหั่นเด้อจ้า หั่นแบ่งครึ่งเด้อจ้า จ้า หั่นไปแล้วเพิ่นก็จะเอามาใส่หม้อต้มเด้อจ้า หม้อต้มที่เพิ่นเตรียมไว้เด้อจ้าพี่น้อง นี่จ้า เห็นบ่ เพิ่นก็เฮ็ดได้หลายแล้วเด้อจ้า นี่ งามงามจ้า เป็นตากินแฮง งาม เพิ่น เฮาเบิ่งคือเป็นดอกไม้ เป็นช่อดอกไม้เนาะจ้าพี่น้อง <laughs> สวยงามมากเลยจ้า คุณชายเพิ่นจัด พ่อครัวที่บ้านจ้า จากเพื่อที่เพิ่นเฮ็ดอยู่เนาะจ้า แม่บ้านก็เลยอยากได้หน้าจ้ะพี่น้อง อยากได้หน้าก็เลยถือโอกาสเอาที่เพิ่นเฮ็ดนั่นล่ะมาถ่ายคลิปจ้า <laughs> เอามาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่านี่ ฝีมือสามีทำจ้ะ เอามาอวดจักหน่อย เอาหน้าจักหน่อยจ้ะพี่น้อง จ้า หลังจากนั้นเพิ่นก็ไปต้มน้ำซุปเด้อจ้า น้ำซุปสุกแล้ว เราก็เอาน้ำซุปเด้อจ้า มาตักใส่หม้อต้มที่เราเตรียมไว้นี่เด้อจ้า เพื่อเราจะมาต้มกับหม้อกระทะไฟฟ้านี่อีกรอบหนึ่งเด้อจ้า เพราะว่าผักกับเนื้อในนี่ยังบ่ทันได้สุกเด้อจ้าพี่น้อง เราก็ใส่น้ำต้มไปประมาณครึ่งหม้อเด้อจ้าพี่น้อง ที่เราเตรียมไว้เนาะ เรามาดูตอนที่ว่าเราเอาไปต้มเด้อจ้า เอาไปเสียบปลั๊กไฟฟ้า รอดูเบิ่งหม้อที่จะเดือดเด้อจ้า หน้าตาสุกแล้วสิเป็นจั่งใด นี่จ้า เราเอามาต้มในหม้อกระทะไฟฟ้า เสียบไฟฟ้าแล้วจ้ะ ต้มแล้วก็กินซะเนาะจ้า กินแล้วก็เหลือแค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย แซ่บแฮง ให้พี่น้องมากินนำกันเด้อจ้า สามีพ่อครัวเป็นคนทำเอง แซ่บๆ จ้า มากินนำกัน